นางสาว pateemoh53 ดาโอ๊ะ นายกสมาคมผู้หญิงและสันติภาพ กับโครงการครั้งสำคัญล่าสุด
ค่ะสมาคมผู้หญิงอะค่ะเกิดจากการรวมตัวของผู้หญิงที่ทำงานในเรื่องของนักกิจกรรมแล้วเน้นการช่วยเหลือผู้หญิงเริ่มต้นจากการที่เราทำงานในเรื่องของการเยียวยาผู้หญิงจากปัญหาความไม่สงบ เหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัด หลังจากนั้นเราก็เริ่มค้นพบว่ามีผู้หญิงหลายๆกลุ่มเลยทีเดียวที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ นอกจากการเยียวยาก็เป็นผู้หญิงที่ต้องการที่จะได้รับการคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของตัวเองแล้วก็การปกป้องสิทธิของตัวเองยังมีผู้หญิงที่ได้รับความแรงในทุกมิติอีกหลายรูปแบบเลยทีเดียวในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เลยทำให้สมาคมของเราต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำงานนอกจากที่จะทำเรื่องการเยียวยาอย่างเดียวเราก็ทำงานในเชิงการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายรวมถึงให้ความรู้ทางด้านสิทธิของผู้หญิงด้วย หลังจากนั้นไม่เพียงแค่เราทำงานในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิผู้หญิงอย่างเดียวเรายังทำในเรื่องของการส่งเสริมธรรมาภิบาลให้กับผู้หญิงในพื้นที่3จังหวัดด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาหลายๆองค์กรค่อนข้างที่จะมองไม่เห็นความสำคัญของการส่งเสริมธรรมาภิบาลในพื้นที่ แต่องค์กรของเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเพราะการพัฒนาประเทศชาติได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักถึงเงินภาษีที่ลงมาในการให้บริการกับประชาชนในฐานะที่เป็นพลเมืองของประเทศชาติประชาชนจ่ายภาษีเพื่อให้เงินเหล่านั้นกลับมาพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองเราก็เลยส่งเสริมให้ผู้หญิงในพื้นที่เนี่ยรู้จักเรียนรู้ตรวจสอบเงินงบประมาณที่ลงมาว่าถูกนำไปใช้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์หรือเปล่าและทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เพียงแค่การตรวจสอบการใช้งบประมาณโครงการต่างๆที่ลงมาใน3จังหวัดแล้ว ก็ยังเป็นการตรวจสอบการให้บริการของรัฐด้วยว่ารัฐได้ทำตามขั้นตอน ในส่วนของบริการในกฎระเบียบหรือว่าในมาตราที่ตัวเองได้ระบุไว้หรือเปล่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งค่ะของกิจกรรมของสมาคมผู้หญิงเพื่อสันติภาพที่ทำให้คนในพื้นที่เริ่มที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองและผู้หญิงเองก็มีความรู้ความสามารถและมีความกล้าที่จะตรวจสอบงบประมาณในท้องถิ่นของตัวเองด้วยเพื่อสร้างความเจริญต่อไปค่ะ กิจกรรมที่จะเห็นได้ชัดภายใต้โครงการนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการ จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมมาตรฐานการให้บริการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเรามีพื้นที่ในการที่จะลงไปตรวจสอบการให้บริการของรัฐภายใต้ การรับผิดชอบของอบต.นะคะในอำเภอทุ่งยางแดงจำนวน 50 แล้วหลังจากที่เราลงไปนะคะใช้เครื่องมือเขาเรียกว่าเครื่องมือธรรมาภิบาลหรือว่าการสัญญาใจพลเมืองเครื่องมือนี้ถือว่าเป็นเครื่องมือใหม่สำหรับคณะทำงานของเราแล้วก็เราลงไปในเรื่องของการไปพบปะพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หลังจากนั้นก็ไปพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในส่วนของการบริหารตัดสินใจอำนาจแล้วก็เข้าไปตรวจสอบในเรื่องของมาตรฐานนโยบายที่เขาได้ระบุไว้ว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องได้รับการบริการ หรือได้รับการอนุมัติงบประมาณจากอบต.ในส่วนไหนบ้างหรือมีงบประมาณอะไรบ้างที่จะช่วยสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วเราก็เข้าไปตรวจสอบในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กว่ามีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไหนบ้างที่ได้รับการดูแลจากอบต.อย่างจริงจังภายใต้เงินภาษีของประชาชนและข้อห่วงใยข้อค้นพบจากคนในชุมชนที่เสียงสะท้อนที่พูดถึงว่า อยากจะรู้ว่าเด็กๆที่อยู่ในชุมชนเด็กๆที่อยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คนที่ให้ความสนใจในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานการให้บริการการพัฒนาศักยภาพของเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั่นก็คือครูพี่เลี้ยงเด็กได้ให้บริการได้ดีมากน้อยแค่ไหนสมกับ วัยของเด็กที่ควรจะได้รับหรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นข้อเสนอและเป็นข้อห่วงใยของผู้ดูแลเด็กแล้วก็ผู้ปกครองเด็ก ซึ่งหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ได้ไปเก็บข้อมูลได้ไปรับฟังเสียงของผู้ปกครองเด็กได้ไปเข้าพบในส่วนของผู้ที่มีอำนาจในส่วนของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.หรือว่าปลัดอบต.หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการบริหารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะค่ะข้อค้นพบเราก็เห็นนะคะว่าสิ่งที่ชุมชนต้องการก็คือเป็นในสิ่งที่อบต.เองก็สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณได้แล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยตระหนักแล้วก็มองเห็นถึง การบริการของรัฐว่ารัฐเองควรจะบริการอย่างไรแล้วก็ตอบโจทย์ตอบสนองนะคะว่าชุมชนจะมีส่วนร่วมในการที่จะตรวจสอบแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการให้บริการของรัฐแล้วก็มีความเป็นเจ้าของของงบประมาณที่ลงมาพัฒนาชุมชนได้อย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะการลงไปเก็บข้อมูลหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นองค์กรของเราเป็นองค์กรที่เข้าไปตรวจสอบการทำงานของรัฐซึ่งก็จะเป็นประเด็นที่ท้าทายและก็เซนซิทีฟกับ องค์กรที่ทำงานในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องธรรมาภิบาลนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งอะค่ะก็คือ เราก็พยายามที่จะให้กิจกรรมเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะเป็นต้นกล้าเล็กๆที่เพาะลงมาใน3จังหวัดเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มตรวจสอบเงินงบประมาณของเราว่า เอ๊ะจากการที่เราจ่ายเงินภาษีเข้าไปใน ส่วนของรัฐบาลแล้วรัฐบาลได้นำเงินภาษีเหล่านั้นกลับมาเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนของเราอย่างไรบ้างแล้วก็คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนกับเงินงบประมาณของเราที่ลงมา หลายๆภาคส่วนหลายๆพื้นที่จากการที่เราลงไปเนี่ยคนในชุมชนกลับไม่รู้เลยว่าสิ่งที่งบประมาณของรัฐลงมาในเรื่องของการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีงบประมาณในส่วนไหนบ้างแล้วมีอะไรบ้างที่ชุมชนที่จะมีส่วนเข้าไปมีส่วนในการจัดการการบริหารหรือแม้กระทั่งการตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งเล็กๆที่คนในชุมชน สามารถทำได้แล้วก็เป็นกำลังเล็กๆค่ะที่จะช่วยกันพัฒนาชุมชนเพราะฉะนั้นการที่เราคาดหวังจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศชาติเราก็ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนของเราก่อนเราถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในสู่ระดับประเทศต่อไปค่ะ อย่างที่ได้เล่าข้างต้นนะคะผู้หญิงเราหลายๆคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกกับกิจกรรมโครงการภายใต้การส่งเสริมธรรมาภิบาลให้กับผู้หญิงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ถือว่าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่เริ่มจากการที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความตระหนักในการที่อยากเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบเงินงบประมาณซึ่งเราก็เลือกชุมชนใน อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเป็นโมเดลนำร่องของ พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่เราได้เห็นภาพที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า บางส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออบต.ก็มีเสียงสะท้อนว่าอยากให้มีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็อยากให้ขยายพื้นที่ของการทำงานเหล่านี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะนั่นคือเป็นจุดกำหนด จุดเริ่มต้นนะคะในการที่จะทำให้คนในพื้นที่ตื่นตัวเพราะว่าเราลงไปทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นเรื่องใหม่สำหรับคนในพื้นที่3จังหวัดเลยทีเดียวแล้วก็ไม่คิดว่าชาวบ้านหรือว่ากลุ่มสตรีเนี่ยจะลงไป ประเมินหรือลงไปตรวจสอบมาตรฐานรับฟังความคิดเห็น สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้หรือทักษะอะไรมากมายเริ่มจากการลองผิดลองถูกแล้วก็เรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการในการที่จะศึกษามันและท้ายที่สุดเราก็จะนำผลไปสู่ชุมชนนั่นก็คือเวทีคืนข้อมูลให้กับชุมชนทำให้ชุมชนรับรู้ว่าที่ผ่านมามีงบประมาณอะไรไปสู่ชุมชนของเขาและคนในชุมชนเองก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเขาคือส่วนหนึ่งของการที่จะได้รับบริการที่ดีจากรัฐด้วยค่ะ จุดกำเนิดเหล่านี้ค่ะที่ทำให้สมาคมผู้หญิงเพื่อสันติภาพเรายังต้องดำเนินการต่อเพราะว่ากิจกรรมที่ผ่านมาเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามในพื้นที่3จังหวัดอะค่ะทุกอย่างคือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหา หลายๆคนอาจจะมองว่าการแก้ปัญหากันที่เหตุการณ์ความไม่สงบอย่างเดียว แต่จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสงบสุข หรือการตรวจสอบเงินที่ได้มาซึ่งความถูกต้องแล้วก็นำไปใช้ซึ่งให้ได้ประโยชน์ให้คุ้มค่ากับเงินงบประมาณทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นวิธีการหนึ่งจะเป็นหนทางหนึ่งในการแก้ปัญหาให้เกิดความสงบสุขในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงโดยตรงหรือเปล่าทำไมต้องมาทำงานในเรื่องของธรรมาภิบาล ต้องบอก ทุกท่านเลยนะคะว่าธรรมาภิบาลเกี่ยวข้องกับทุกท่านโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั้งแต่การลืมตามอง โลกใบนี้นะคะ มันพูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบงบประมาณ การสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน เพราะฉะนั้นในฐานะของความเป็นพลเมืองประชาชนคนหนึ่งในประเทศไทย เราควรที่จะต้องตระหนักแล้วก็เรียนรู้ว่าเงินในกระเป๋าของเราทุกๆวันที่เราจ่ายออกไป มันถูกนำไปใช้ให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์กับตัวเรามากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงทุกคนต้องมีส่วนร่วมร่วมกันค่ะ